สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ พี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้จะได้หากันเจอนะคะ พี่น้องคะ ตามสัญญาเลขบนนะคะ สูตรบนเนาะสูตรที่เข้าทั้งปี 10 กว่าปีมาแล้ว ไม่เคยพลาดไม่เคยหลุดนะ วิ่งอาจารย์เข้ากันยาวๆเนาะรอบนี้ก็เหมือนกันเข้ากันยาวๆนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ก็เอาสอง สูตรสองตัวบนมาเนาะสูตรสองตัวบนนะคะใครอยากได้เป็นหยกเป็นอะไรก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้อาจารย์เร่งบุญนะคะ พี่น้องอยากได้อะไรอยากช่วยบุญอาจารย์ช่วยซื้อ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนาะอาจารย์ก็ ถามลูกศิษย์หลาย ๆ คนว่า ใครรู้จัก เทพ องค์ที่ถือไม้เนี่ย อาจารย์ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไม่รู้จะโอ้ยออกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไว้อาจารย์ถามใน VIP FC ในไลน์แล้วกันเนาะ ว่าฮกลกซิ่วอ่ะ เป็นสามองค์เนาะ องค์ที่ถือไม้เท้าอ่ะเขาเรียกอะไรนะคะ พี่น้องก็ตอบมาทีนะ ถ้าใครรู้ ถ้าใครได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับ วรรณกรรมจีนอะไรต่ออะไรเนาะอาจารย์ไม่กล้าเอามาออกตรงนี้ ถ้าท่านใด อยากจะตอบก็ตอบมาให้หน่อยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยู่ใน Line VIP ของอาจารย์ก็ตอบมาด้วย อาจารย์ก็ มีหลายอย่างที่จะ ใครอยากจะ ศรัทธาอยากเช่าอยากอะไรต่ออะไรประมาณนั้นนะเอาไปไว้ เรียกโชคลาภในบ้านก็ ทักทายกันเข้ามาเนาะ อาจารย์ก็อยากจะ ปล่อยอันเนี้ยให้พี่น้องไปได้ บูชากันแล้วก็ นำโชคลาภเข้าบ้าน แล้วก็เงินตรงนั้นก็มาช่วยเหลือผู้ที่ ป่วย ผ่าตัดอยู่เนาะอาจารย์ก็รู้จักผู้ป่วยรายนี้ แต่ก็ไม่อยากพูดอะไรมากตรงนี้เนาะ ก็เอาเป็นเรื่องหวยเราแล้วกัน ก็ถามมาแค่นั้นน่ะที่ถือไม้เท้าเนี่ยอาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยไม้เท้า เนี่ยคือไม้เท้าเนาะ เนี่ยเอาแต่ไม้เท้ามาให้ดูแล้วกัน ท่านก็จะเสียบไม้เท้าไว้ อาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือในนี้เรากลัวผิดกฎอาจารย์กลัวมาก เดี๋ยวจะออกไม่ได้พี่น้องก็จะอดหวยอีก ใคร อยากจะทำบุญอะไร อยากจะได้อะไรก็ถามมาแล้วกัน เมื่อก่อนนี้อาจารย์เคย ปล่อยในวัตถุมงคลใน YouTube นี่แหละ แล้วก็ ออกไปแล้วเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ขายของในนี้เนาะ ไม่ให้ปล่อยในนี้ อาจารย์ก็เลย ส่วนมากก็จะปล่อยใน VIP ในพี่น้องที่ศรัทธาอยากได้ อันนั้นก็ถามมาได้ค่ะใครอยากได้ก็ทักถามโทรมาเบอร์ที่เห็นนี้นะคะ 0624513242 เก่าอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะแต่อาจารย์ดูไม่เป็นหรอกเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เก่งเรื่องตรงนี้วัตถุมงคลเรื่องพระเรื่องอะไรอาจารย์ไม่รู้เลยเพียงแต่รู้ว่าของเก่าอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง อันนี้ก็ใครอยากดูใครอยากได้ใครศรัทธาก็ทักเข้ามาเท่านั้นเอง add ไลน์กัน add ไลน์กันก็ส่งรูปให้ดูพี่น้องอยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามาตามกำลังทรัพย์ของพี่น้องอาจารย์ไม่ได้ บอกเหมือนคนอื่นไม่ได้อะไร ก็ช่วยบุญกันเท่านั้นเองเนาะ อันนี้พี่น้องก็อาจารย์ก็บอกไปแล้วเนาะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยเนี่ยถ้าซื้อลอตเตอรี่พี่น้องอย่าลืมเอาไว้ตรงหลักร้อยเนาะหลักร้อยสามตัวหน้าสามตัวท้าย ถ้าสามตัวหน้าก็ไว้หลักแสนเนาะ หลัก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนใช่ถูกหลักแสนเลข6ตัวเนาะไม่ใช่7ตัว6ตัวเอาไว้หลักแสนพวกนี้เอาไว้หลักแสนแล้วก็ไว้หลักร้อยเนาะเผื่อถูกรางวัลที่1นะคะ พี่น้องอย่าลืมติดต่ออะไรก็แล้วแต่อย่าลืมโทรมาเบอร์นี้นะคะ 0624513242 เบอร์โอน 8142793567 แล้วก็ 5262610014 นะคะมี2แบงค์นะ พี่น้องทักทายกันเข้ามาได้อยากได้อะไรอยากได้ปีเสียไปเข้าคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาอยากได้กาแฟไปทานกาแฟลดน้ำหนักลดความอ้วนเป็นยาระบายลดแน่ๆ100 กิโลนี่ลดได้เห็นจากอาจารย์จาก70กว่าเนาะตอนนี้ก็เหลือ60 ต้นๆหน่อยๆเนาะก็คือเอาแค่นี้แต่ถ้าลดกว่านี้ก็ได้แต่ก็กลัวจะวูบเพราะว่าเราอายุมากแล้วก็เอาให้พอดี เขาบอกอายุมากแล้วร่างกาย ไม่เหมือนอย่างวัยรุ่น ทานน้ำเยอะๆขาดน้ำไม่ได้เนาะไม่ว่าจะวัยรุ่นไม่ว่าอะไรขาดน้ำไม่ได้แล้ววิตามินซีเนี่ยทานตลอดนะคะพี่น้องเพราะว่ามันต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ เพิ่มคอลลาเจนในร่างกายเพื่อไม่ให้ร่างกายมัน เหี่ยวย่นเนาะอาจารย์ก็พยายาม <laughs> ทานทุกวันนะคะเพราะว่าอาจารย์เป็นโรคไขข้อเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับอะไร อ่ะวันนี้ก็เอามาให้ อันนี้ก็เป็นเลขบนนะคะ ที่แล้วเนาะเข้าหลักร้อยเข้าหลักหน่วยหลักสิบเข้าหมดแล้วค่ะเนี่ยเข้าหมดเลยเข้าทุกตัวนะคะอันนี้เข้า2ตัวเข้า2ตัวเข้า2ตัวอันนี้เข้า หลักหน่วยเนาะอยู่หน่วยอันนี้เข้าหลักสิบ5 3นี่ออกมา3งวดแล้วเนาะ388 309แล้วก็352หลักร้อยไม่ไปไหนเลยค่ะพี่น้องอยู่ที่เดิมอ่ะแคปก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ค่ะ แล้วก็เลขวิ่ง นี่ก็ รู้สึกว่าจะได้เลขวิ่ง2รอบแล้ว หลักร้อยเนี่ย ทำให้หลักหน่วย10ก็เข้าหลักร้อยตลอด ออก352ก่อนหน้านู้นออก309ก่อนหน้านู้น388ตามนั้น เลขวิ่งเนี่ยถ้าใครอยากได้สูตรโต๊ดเนาะพี่น้องทักมาเพราะว่าสูตรโต๊ดเนี่ย ขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งมันคือเลขอะไรเพราะว่ามันจะ <coughs> รางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกหลักไหนก็แล้วแต่ได้แน่ๆได้เงินแน่ๆสำหรับท่านที่ชอบเลขวิ่งแล้วก็เล่นโต๊ด3ตัว อันนี้ได้แน่ๆ เข้าล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเข้าล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร อาจารย์ทำครอบคลุมไว้ให้หมดไม่มีออกเพี้ยนออกผิดออกอะไรภายใน3ตัวไม่ตรงก็โต๊ดอยู่ตรงนั้นเองอยู่ตรงนั้นนะคะ ขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรพี่น้องอยากได้แคปได้เลยนะอันนี้นะ ไม่ชัดยังไงก็ว่ากันอีกทีแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้ามาพรุ่งนี้ก็เอาสูตรล่างมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ยกดีกว่าไหมอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0พี่น้องที่ได้รับของแล้วที่อาจารย์ส่งไป ได้รับของแล้วกรุณาทักบอกอาจารย์ด้วยนะจะได้ไม่เป็นห่วงว่าของถึงหรือยังได้ใช้กันป่านนี้คงได้ทานกันแล้วมั้งบางท่านแต่ไม่ตอบอาจารย์มาอาจารย์ไม่รู้ว่าได้รับหรือยังถึงหรือยังตอบด้วยนะคะบางท่านไม่ได้ตอบเลยอาจารย์ก็เป็นห่วงอยู่ ทักทายส่งสติ๊กเกอร์อะไรไปก็ยังไม่ตอบบางทีหรือไม่ว่างตอบหรือไงก็เห็นอ่านนะแต่ไม่ได้ตอบมาช่วยตอบอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้เดี๋ยวให้เร็วที่สุดใครอยากเข้า VIP อยากสร้างความมั่นใจอยากจะรวยกับเขาก็เข้ามานะถ้ามั่นใจถ้าเชื่อใจกัน แต่จะบอกว่า แน่จริงหรือเปล่า เข้าตลอดไหมก็ผิดน้อยที่สุดอะนะเพราะว่ามันเราไม่ได้ล็อกหวยได้มันมีผิดบ้างนะคะแต่ว่าอัตราการได้มันเยอะก็พี่น้องก็สมควรที่จะเข้าใจนะคะแล้วก็เล่นก็ให้ก็เล่นให้หมดอย่าเลือกที่รักมักที่ชังเลข5 6ตัวเล่นไม่หมดอาจารย์อันนี้ไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะรอบไหนไม่ถูกก็ต้องขออภัยกราบขออภัยรอบหน้ามั่นใจจัดกันใหม่จัดกันใหม่ค่ะอาจารย์ไม่ล้มเลิกแล้วก็จะพยายามที่สุดเพราะ VIP นี่เป็นผู้มีพระคุณเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคัดสรรให้นะคะ แล้วก็เลข <coughs> เลขตัวเดียวนะเขาก็ยังทำอยู่เนาะ ออกไปแล้ว2งวด ก็ยังเหลืออีก4งวด6งวดเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้เลขตัวเดียวก็ทักเข้ามาเบอร์นี้แอดมินเขาจะทำให้เพราะว่าอาจารย์เป็นสะพานบุญให้ ออกไม่ออกอาจารย์ไม่รู้แต่ก็เคยเห็นเขาออก6งวดติดกันไม่เคยผิดเลยแล้วก็6งวดเขาก็หยุดจริงๆแล้วเขาก็ไม่ทำอันนี้ก็มาอีก6งวดเหมือนกันก็ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาเบอร์นี้เนาะแล้วก็ แอดไลน์กัน ส่งสลิปไปให้เขาเป็นหลักฐาน พอเลขอ่ะมันจะเป็นเลขเงินพอดีของเขาอ่ะเขาก็จะพอรู้ปุ๊บเขาก็จะส่งเลข พี่น้องก็ ไอ้นี่ได้เลย ก็ใคร จะเข้ามาใครจะไอ้นี่ก็จัดการ เพราะว่า แอดมินเขาทำให้ ก็ เขาก็คงต้องมั่นใจของเขาอะเพราะเขาให้เลขตัวเดียว หางเดียวสองหางอะไรประมาณเนี้ย ก็พี่น้องก็อยากจะลองก็ลองดู แต่ว่าท่านใดที่เป็น VIP ของอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่รู้ว่าเขาตรงของอาจารย์เปล่า แต่เราเป็น VIP กันก็เล่น VIP ของอาจารย์ก็ได้นะคะ ใครอยากเข้ามาเป็น VIP ตลอดชีพก็เชิญได้ รีบเป็นแต่เนิ่นๆ เพราะว่าเลขงวดเนี้ย ไม่พูดมากดีกว่า เลขงวดนี้ก็พยายามเต็มที่อะคิดว่ามั่นใจเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะหาซื้อลอตเตอรี่นะ แต่ว่าไม่อยากทำอะเพราะว่าเคยสัญญากับพี่กับน้องไว้ว่าให้พี่น้องถูกดีกว่า อาจารย์ซื้อไปก็เดี๋ยวไปขัดดวงขัดลาภอะไรประมาณนั้นให้พี่น้องได้ซื้อ ท่านใดที่อยากจะรวยก็ไม่ต้องไปตัดสินใจล่าช้า ไม่ต้องไปยืนรอเขารอดูเขารวย เข้ามาได้แล้วค่ะเนาะบางคนยืนรอดูอาจารย์เป็นสิบสิบปี ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหน ลองก้าวใหม่ก้าวเดินใหม่ ปีใหม่ก้าวเดินใหม่เดือนใหม่ก้าวใหม่ก้าวไปสิ่งดีๆก้าวไปหาความร่ำรวย ลองดู อันนี้ก็ อยากจะให้ลอง ถ้ายังอยู่แบบเดิมรายจ่ายมากขึ้นรายได้เท่าเดิม อันนี้ก็น่าจะ พิจารณาตัวเองนะ <laughs> ลองดูค่ะอ่ะใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามา วันนี้ก็เอาสูตรบนมาให้ พรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ อาจารย์จะนำเลขล่างนะคะ เลขล่างมาให้เนาะแล้วก็ติดตามด้วยเลขวิ่ง งวดนี้จะให้เร็วหน่อย พี่น้องก็จะ เข้ามาเป็น VIP ก็รีบแล้วกัน เพราะว่าเลขก็จะได้หาซื้อกันก่อน ล่วงหน้าได้ทันท่วงที เพราะที่แล้วเขารีรอกันเพราะออกสัญจรเนาะอ่ะงวดนี้เข้าปกติแล้ว คิดว่ายังไงก็ต้องปังต้องรวยกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ